สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธค่ะ คือวันนี้ไม่ได้มารีวิวค่ะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วว่าเครื่องสำอางมันใกล้หมดกลุ่แล้วอย่างที่เราบอกไปในวิดีโอเมื่อวานค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรดี แล้วก็มีสาวสวยคนหนึ่งใน YouTube ค่ะ แนะนำว่าคุณจุ๊บค่ะ คุณจุ๊บลองเปิด แนวว่าเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางประจำวันค่ะ ว่าคุณจุ๊บมีอะไรบ้างในนั้น จริงๆแล้วกระเป๋าเครื่องสำอางจุ๊บไม่ได้ใหญ่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า อยากจะรู้กันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเปิดให้ดูก็คือจริงๆแล้วอ่ะเป็นไอเดียหนึ่งค่ะที่ทำให้จุ๊บคิดว่าเออเราก็ลองมาเปิดกระเป๋าดูดีกว่าเพราะจริงๆเราเคยดูใน YouTube หลายคนมีฝรั่งเขาทำวิดีโอ What is in my bag อย่างเงี้ยค่ะคือในกระเป๋าสะพายหรือว่ากระเป๋าเครื่องสำอางเขาว่ามันมีอะไรบ้างจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะในกระเป๋าจุ๊บแต่ว่า เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างว่าจริงๆแล้วจุ๊บพกอะไรบ้างในวันหนึ่งซึ่งกระเป๋าสะพายจุ๊บมันหนักมากคือแบบเวลาสะพายแล้วรู้สึกเจ็บไหล่แต่ทุกสิ่งในนั้นเป็นสิ่งจำเป็นน่ะคือเอาออกไม่ได้อ่ะผู้หญิงเนี่ยมันมีสิ่งจำเป็นเยอะนะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเอาออกไม่ได้อ่ะคือเอาออกปั๊บไม่มีใช้เอาออกปั๊บไม่มีใช้ฉันก็ต้องใส่ใส่ทุกสิ่งเอาไว้เวลาจะใช้มันจะได้มีแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ทุกอย่างเอออะไรอย่างนั้นโอเคเริ่มเลยค่ะเอ่อโอ้ลืมค่ะสำหรับลิปสติกวันนี้ โลล่าเชอรี่มอค่ะตัวโปรดตัวเดิมเดี๋ยวอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางด้วยเดี๋ยวค่อยดูกันนะเริ่มที่กระเป๋าเลยค่ะ What is in my bag อันนี้คือกระเป๋าจู จะเห็นในรูปบ่อยเวลาสะพายไปนู่นไปนี่ตามวิดีโอพาไปเที่ยวพาไปชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับกระเป๋า <laughs> จะแบบว่าดูว่ามันมีอะไรในกระเป๋าบ้างอ่าเริ่มเลย จริงๆแล้วกระเป๋าใบนี้ได้มาเป็นของขวัญนะคะมีคนซื้อให้คือไม่ได้ซื้อเองค่ะคือถ้าเกิดซื้อเองคงไม่ซื้อค่ะมันแพง แต่เราก็ใช้จนคุ้มนะใช้ทุกวันจนคิดว่าสายมันจะเปื่อยแล้วแต่ว่ามันมันทนมากเป็นกระเป๋าที่แบบฉันทนฉันแบกสิ่งที่หนักได้หูทน ทนน้ำทนฝนโดนน้ำไม่เป็นไรเช็ดทำความสะอาดง่ายมันก็เลยกลายเป็นกระเป๋าประจำวันของจุ๊บแล้วจุ๊บก็ไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋าเลยตั้งแต่ได้มาเกือบปีแล้วอะค่ะใช้อยู่ทุกวันจนแบบมันแอบ เก่า แอบเสื่อมโทรมวางที่พื้นด้วยทุกสิ่งโอเคเริ่มเลย นี่ ในช่องซิปค่ะจริงๆแล้วไม่ต้องแกะให้ดูก็ได้ในช่องซิปไม่ได้มีอะไรค่ะจริงๆแล้วมันมีแค่ กระดาษทิชชู่ที่ไป เอามาจาก Starbucks เวลาซื้อกาแฟ เผื่อฉุกเฉินต้องใช้ทิชชู่ มันหนาดีอะขอโทษนะแต่ว่าเราซื้อกาแฟแล้วเราก็เลยขอทิชชู่หน่อย อันนี้กุญแจบ้านค่ะ จริงๆแล้วไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นหนังยางค่ะจริงๆแล้วผมจุ๊บบางทีร้อนเนี่ยจุ๊บชอบรวบผมอันนี้หนังยางอันนี้มันเป็นของเอ่อเขาบอกว่าเป็นของเกาหลีค่ะจุ๊บซื้อที่ลอฟอันนี้กล่องนี้มันจะประมาณเก้าสิบห้าบาทจริงๆแล้วเอ่อยี่ห้อโจเวลเขาบอกเป็นของเกาหลีคุณคุณอาจจะคิดว่าราคามันเกินไปนะสำหรับยางวงสีดำธรรมดาอย่างนี้อย่างนี้แต่ คุณรู้ไหมว่าไอ้ยางเนี้ยหนึ่งวงอ่ะใช้ได้เป็นสิบยี่สิบครั้งอ่ะคือแบบยางไทยซองห้าบาททำไม่ได้อ่ะคือแบบยางไทยรวบปึ๊กขาดบางทีขาดคาผมแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยใช้ได้เป็นแบบหนึ่งวงเล็กๆอ่ะยืดได้เป็นสิบยี่สิบครั้งอ่ะคือเรางงอ่ะนวัตกรรมเกาหลีอ่ะเออคือเก้าสิบห้าบาทดิฉันเพิ่งใช้ไปแค่ สองสามเส้นอ่ะซื้อมานานมากแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนยางเลยเพราะว่าแบบบางทีรวบๆอะไรเงี้ยแล้วแบบ มันไม่มีขาดเลยมันเหนียวมากอ่ะจริงๆแล้วที่ทิ้งไปคือแบบมันมันเริ่มยานมากแต่ไม่ได้ขาดอ่ะก็เลยซื้อในราคานี้จริงๆวันนั้นไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าหายี่ห้ออื่นวันนั้นจำเป็นต้องใช้ก็เลยซื้อไงค่ะแต่พอซื้อมาแล้วติดใจรู้สึกว่า ใช้แล้วมันโอเคกว่ายางไทยห่อห้าบาทเยอะเลยคือแบบว่าห้าบาทเดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ซื้อด้วยใช่ไหมอันนี้ใช้ไปแค่สองเส้นนานมากแล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยเออเอามาให้ดูอะไรเงี้ยแต่แบบไม่ต้องซื้อตามก็ได้แต่แบบแบบอยากบอกว่ามันดีค่ะโอเค อย่างต่อไป หมดแล้วค่ะซองนี้ไม่มีอะไรมีพลาสเตอร์ยามีอะไรอย่างเงี้ยมีอีกัวเก็บไว้ซองหนึ่งเผื่อแบบอยากกินอะไรหวานๆไม่มีอะไรเริ่มที่อันใหญ่เลย อันใหญ่ อย่างแรก อันนี้มันหมากฝรั่งค่ะเดนทีนไว้สำหรับวันที่ต้องการความมั่นใจเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก แล้วก็มี กระเป๋าเงินค่ะอันนี้กระเป๋าเงินธรรมดาธรรมดาไม่มีเงินขอไม่เปิด ต่อไปเป็นกระเป๋าเศษเงินค่ะอันนี้เย็บเองไม่น่าเชื่อใช่ไหมหน้าแบบนี้ทำได้เย็บเองคือแบบเอาผ้าของแม่มาค่ะแล้วก็แบบเย็บอันนี้เป็นเย็บมือค่ะเป็นกระเป๋าแป๊กๆอย่างเงี้ยธรรมดามีใส่เหรียญข้างในก็เป็นซับในลายจุดเลือกเองเย็บเองไปซื้อแป๊กทำนู่นทำนี่เองเย็บมืออะค่ะรู้สึกว่าตอนนั้นว่างแล้วก็อยากทำมันสนุกดีแล้วก็ มันทนนะเย็บมือนี่ยังใช้งานมาได้เป็นปีแล้วแล้วก็ทนเราใส่เหรียญหนักมากเลยจริงๆหนักกว่านี้ค่ะเป็นน้องหมาโกลเด้นเป็นผ้าที่ลายน่ารักน่ารักของแม่เราชอบเราก็เลย ไปแอบจิกมาทำเป็นกระเป๋ามันเล็กๆโอเคอย่างต่อไป สิ่งนี้ขาดไม่ได้ค่ะสิ่งนี้คือแว่นกันแดดค่ะขาดไม่ได้เลยในชีวิต ขอเปิดหน่อยคืออันที่เห็นกันบ่อยๆในรูปอะค่ะในวิดีโอ ธรรมดาใส่ให้ดูปึ๊บ คือเพราะที่ขาดไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เป็นคนแบบชอบปิดบังสายตานะคะแต่ว่าจุ๊บแพ้แสงอะค่ะคือถ้าเกิดจุ๊บ จ้องไปที่แสงแดดที่มันจ้ามากๆหรือเดินในแดดที่มันจ้ามากๆจุ๊บจะปวดหัวเออจะเป็นไมเกรนค่ะคือไม่ใส่ไม่ได้มันจำเป็นมากเราก็เลยต้องมีสิ่งนี้ในกระเป๋าไม่ใช่ว่าเออ ต้องการปิดบังตัวตนหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วมันมีปัญหาคือจะปวดหัวก็เลยต้องมีสิ่งนี้ ต่อไป ยู เอส บี เน่าน้อยของเรา <laughs> ไว้ก๊อปงานค่ะก๊อปวิดีโออะไรเงี้ยเวลาทำวิดีโอเครื่องนี้ไปโพสเครื่องนี้ก๊อปนู่นก๊อปนี่ก๊อปรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธรรมดาเนาะ ยู เอส บี เน่ามันเก่ามากแล้ว ต่อไป หูฟังค่ะ อันนี้เป็นถุงน้อยๆ เอามาจากของที่ติดผมของ e w i t อะค่ะ แล้วก็หูฟังธรรมดาตัวนี้เป็นของ บี บี ค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นที่เก็บหูฟังน่ารักน่ารักกลมๆไว้พันสายค่ะ ไม่ให้มันยุ่งเหยิงอีลุงตุงนางจนเกินไป นี่มันก็ยุ่งอยู่นะ แต่ปกติมันยุ่งกว่านี้ แล้วก็เก็บสายเขาไว้ในหมี ก็มีที่อย่างเงี้ยค่ะ นี่เสื้อ เผื่อเวลาเราต้องการใช้หูฟังเวลานั่งรถไฟฟ้า หรือว่าอยากฟังเพลงขึ้นมาตามร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย น่ารักดี อันนี้ซื้อที่ Emporium ค่ะแผนก gift shop จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เหมือนกัน โอเค ต่อไป อันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ baby wipe ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วบอกไปในวิดีโอที่ไปทะเลแล้วว่ามันได้ประโยชน์ค่ะ เราก็เลยพกตั้งแต่หน้านั้นก่อนหน้านั้นมาสักพักนึงอะค่ะ จริงๆแล้วก็แบบนะว่าเอ่อเช็ดมือกินขนม เช็ดปาก เช็ดคราบลิปสติกที่มันเปื้อนเปื้อนหรือว่าเช็ดคราบอายไลเนอร์ มาสคาร่าย้อย หรือว่า ทุกสิ่งอะเช็ดออกหมดเลยอะจริงๆสมมติลิปสติกสีแดงเวลามันเปื้อนอะมันเช็ดออกยากทำยังไงก็ไม่ออกจริงแล้วมันต้องอาศัย remover แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยสิ่งนี้ช่วยได้มันออกค่ะ พวกลิปสติกที่เลอะอะไรเงี้ยเช็ดบางทีก็เช็ดปากแล้วทาลิปสติกใหม่ถ้ามันเป็นคราบอะไรแบบเนี้ยคือง่ายสะดวกแล้วก็ซื้ออันเล็กหน่อยไม่หนักมากเนี่ยค่ะแล้วก็ปิดให้มันแน่นๆมันก็จะยังคงเปียกอยู่ข้างในค่ะถ้าคุณปิดไม่แน่นมันก็จะแห้งอะไรเงี้ย โอเค ต่อไป โทรศัพท์ โทรศัพท์ธรรมดา บี บี ค่ะรุ่นนี้เก่าแล้วแต่ว่าเรายังรักมันอยู่มันอดทนทนมากทนจริงๆยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวขออัพโชว์หน่อย อันนี้เป็นน้องเก่าค่ะเป็นหมา ลาบราดอร์ที่บ้านจริงๆแล้วอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่ามีเขาอยู่ที่หน้าจอ บี บี ค่ะ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไป อย่างสุดท้ายแล้ว หมดเกลี้ยงหมดจริงๆนะ ยกเว้นยกเว้นช่องซิปที่มันมีทิชชู่อยู่ก็ไม่มีอะไรละ ก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางแอบใหญ่ <laughs> สิ่งนี้เย็บเองค่ะไม่เชื่ออีกแล้วอันนี้ใช้จักรค่ะไม่ได้ใช้มือคือเอาผ้ามาแล้วก็มาเดินลายเดินเส้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดซิปเองแล้วก็ตรงนี้เป็นหมีน้อยคือทำเอง ไม่ได้ซื้อมา โอเคที่มีในกระเป๋าเครื่องสำอางอย่างแรกค่ะนี่เป็นแป้งเคยเห็นกันแล้วเนาะเคยรีวิวใน setting powder ค่ะเป็นแป้ง Dior มีซองกำมะหยี่ให้แล้วก็เป็น Dior Skin Nude ค่ะหน้าตาข้างในก็เยี่ยงนี้เหมือนเดิม ไว้เติมระหว่างวันค่ะหลังจากเอ่ออาจจะซับตรงจมูกที่รู้สึกว่ามันมันแล้วก็เติมเติมบ้างแต่จะไม่ค่อยได้เติมแป้งค่ะแต่ว่าพกไว้มีกระจกอะค่ะไว้ดูกระจกแล้วก็พกไว้เพื่อความมั่นใจถ้าอยากเติมก็เติมเนี่ยค่ะ อย่างต่อไป อืม อายไลเนอร์ค่ะ Maybelline Hyper Sharp ไว้เติมเผื่อฉุกเฉินอายไลเนอร์ขาดหายเดี๋ยวไม่งามก็เอาไว้ในกระเป๋าหนึ่งอันมีที่บ้านด้วยหนึ่งอัน ต่อไปเป็นดินสอเขียนขอบปากค่ะอย่างวันนี้ ใช้สีส้มค่ะเพราะว่าทาปากออกสีส้มส้มชมพูค่ะ เอามาด้วยเผื่อเติมลิปสติก แล้วก็ อันนี้ค่ะลิปสติกที่ทาวันนี้เราจะพกลิปลิปสติกเนี่ยเปลี่ยนไปแต่ละวันค่ะทาอันไหนก็พกอันนั้นมาอันนี้เป็น Lola Cherry Amore ค่ะตัวที่เคยรีวิวแล้วก็เป็นอย่างนี้ สีนี้ เคยเห็นกันแล้วเนาะสีเดียวกับที่ปากค่ะ สวยดีค่ะสีนี้ชอบ ก็เลยทาบ่อยหน่อยหมูนี้ ต่อไป ลิปมันค่ะ Burt's and Bees เวลาแบบใช้ระหว่างวันเวลาอยากจะเติมลิปแล้วก็ลงลิปมันก่อนค่ะ ต่อไปเป็น เดี๋ยวหาไม่เจอ อ่า แปรงทาปากค่ะ สำหรับใช้ทาลิปสติก หัวธรรมดาแบบนี้เป็นแปรงแบบ retractable คือแบบเก็บได้ ชนิดนี้ก็พกไว้ในกระเป๋าไม่เลอะ เยอะเนาะ เยอะเหมือนกันไม่น่าหนัก อย่างต่อไปค่ะ อันนี้กระดาษซับมันซึ่งห่อมันเน่าแล้วความจริงมันใกล้หมดแล้ว ก็จะพกไว้ในกระเป๋าเผื่อจมูกมัน พอจะมันแค่ตรงจมูกตรงอื่นไม่มันก็คืออาจจะซับตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป อ่า นี่ดีกว่า อันนี้เป็นอ่า eyeshadow palette ที่พกในกระเป๋าทุกวัน เคยเปิดให้ดูแล้วนะ อันนี้เป็นอ่า NARS ค่ะ ตัวนี้ ไว้ทำอะไร อันนี้ไว้เติมแก้มค่ะ อันนี้ไว้ไฮไลท์ใต้ตาเผื่อตอนกลางคืนจะไปไหนต่อแล้วรู้สึกว่าตาดำเป็นหมีแพนด้าเลย วันนี้เหนื่อยมาทั้งวัน ก็ไฮไลท์ใต้ตานิดหน่อย อันนี้ไว้เติมแก้มค่ะ ส่วนสองชิ้นนี้จะใช้เป็นอายไลเนอร์ค่ะ วันที่เราใช้อายไลเนอร์แบบฝุ่น เออ แล้วอยากจะเติม liner คือใช้สีดำหรือว่าสีน้ำตาล อันนี้ค่ะ สำหรับแปรงจริงๆแล้วจูไม่ได้พกแปรงออกนอกบ้านค่ะ แต่ว่า มันมีแปรงอันเล็กๆอยู่อันนึงที่เก็บไว้ในกระเป๋า แปรงอยู่ไหนอ๋อเจอละ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของ Benefit ค่ะ อยู่ในเซตของ Big Beautiful Eye ถ้าจำไม่ผิดค่ะ คือจุ๊บใช้สิ่งนี้ค่ะ เติมอายไลเนอร์ฝุ่น ก็คือแตะแตะแล้วก็มาแหมะแหมะแหมะเนี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ใช้เป็นแปรงหัวฟูๆใช้ไฮไลท์ใต้ตาค่ะ แล้วบางทีก็เอามาใช้กับแก้มได้ คือแบบแตะแตะนิดหน่อยแล้วก็เอานิ้วเกลี่ยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้พกแปรงปัดแก้มแบบอันใหญ่โตแบบขี้เกียจ <laughs> มันหนัก เราก็ไม่ได้เติมแก้มบ่อยก็เลย ง่ายๆ มีอันนี้อันนึงอยู่ในกระเป๋า เกือบหมดแล้วค่ะ อันต่อไปเป็นกิ๊บ กิ๊บติดผมสีดำธรรมดาค่ะ คือบางทีเรารำคาญหน้าม้าหรือว่าเรารวบผมอะไรเงี้ย เราต้องการมีกิ๊บดำก็เลยพกกิ๊บดำอันนี้ไว้ในกระเป๋าค่ะ อันนี้ซื้อที่ล็อบมาเหมือนกัน อันนี้เป็นกิ๊บดำของญี่ปุ่นค่ะ จริงๆแล้วกิ๊บดำไทยก็ได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าที่ซื้อกิ๊บดำญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าใช้ไปแล้วกล่องนึงรู้สึกว่ามัน work ค่ะ คือเขาไม่เป็นสนิมค่ะ แล้วเขาก็แน่นทนทานสีไม่ลอกไม่เป็นสนิม แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยนานมาก คือแบบสมมติซื้อกิ๊บดำไทยมันจะชอบแบบ บางทีก็หลวมอ่ะ อ้าจนหลวม หรือว่าแบบกิ๊บดำที่ห่อห้าบาทอ่ะ บางทีมันก็หลวม หรือกิ๊บดำจีนอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นสนิม หรือว่าตรงนี้หลุดไปขูดหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ย มัน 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 มันต้องซื้อใหม่บ่อยไง แต่ว่าสิ่งนี้แบบซื้อมาเป็นปีแล้วมันก็จะยังอยู่ใช้เสร็จก็เก็บลงไปในกล่องเหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือยังอยู่ครบถ้วนแล้วก็แบบใช้ได้นานแล้วก็คุ้มจริงๆ อันนี้ราคามันจางหายไปแล้ว เพราะว่าเราใช้มันมานานเกินเห็นไหมคะ มันจางหายไป มีหลายแบบให้เลือกนี้ซื้อที่ลอฟค่ะ รู้สึกว่าที่แผนก beauty ที่พารากอนก็มีค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบทนทน ทนจริงๆ ใช้งานได้นานก็แนะนำสิ่งนี้ จริงๆแล้วราคามันแพงไปสำหรับกิฟดำแหละจำไม่ได้น่าจะเป็น ร้อยกว่าบาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราคิดว่ามันทนและคุ้มแล้วก็เลยซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป ซอเฟล แพ้ยุงค่ะ แพ้ยุงอย่างแรง แบบถ้ายุงกัดจะเป็นตุ่มแบบใหญ่มาก คนตกใจนึกว่าโดนอะไรต่อยมาอย่างเงี้ย แล้วแบบเรายุงก็จะมารุมเราอยู่คนเดียว เพราะว่าเราแบบแนวว่าอาจจะเลือดหวาน <laughs> ไม่รู้ทุกคนรุม ไม่มีใครโดนฉันโดนอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นก็จะต้องพกซอฟเฟลค่ะ นี่เป็นสเปรย์กันยุงก็ฉีดฉีด แล้วก็คืออันนี้ช่วยได้เยอะ บางทีจุไปรอแฟนตีแบดอะไรเงี้ย เขาสนามแบดมันไม่มีแอร์นะ <laughs> ร้อนแล้วก็มียุงเยอะตอนกลางคืนก็ซัดสิ่งนี้ลงไปช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ต่อไปเป็นเกือบหมดแล้วค่ะ เป็นยาค่ะ อันนี้เป็นยา แอนตี้ฮิสตามีนธรรมดาค่ะ คือแก้แพ้แก้คันค่ะ สิ่งนี้ยุงกัดก็เอาโบกลงไปค่ะ มันจะช่วยให้หายคัน เพราะว่าเราแพ้ยุงมากจริงๆ เราจำเป็นต้องพกสิ่งนี้ บางคนไม่เป็นไรนะ แต่สำหรับมันผัดมันคันมาก มันแพ้มากไง คือเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มียาอย่างเงี้ย มันจะนั่งเกาอะไรเงี้ยตลอดเวลา น่าสงสาร แล้วมันก็จะบวมแดงใหญ่อะไรเงี้ย ทาลงไปมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง อันสุดท้ายในกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ อันนี้เป็น cotton bud ค่ะ เอามาใส่ซองเล็กๆ พกเอาไว้แบบนี้ ไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาด ขอบปาก อายไลเนอร์อะไรที่มันเลอะเลอะอย่างเงี้ยค่ะ คือเก็บไว้ในกระเป๋าบางทีก็เอาไปจุ่มกับ อันเนี้ย คือมันจะเปียกๆ แล้วก็จุ่มลงไปให้มันเปียกๆนิดนึง แล้วก็เช็ดออก เออ ง่าย ง่ายสบายสะดวกดีกว่าเอาไปถูแรงๆอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีก็เช็ดนู่นเช็ดนี่ถ้าเราอยากเช็ดอะไรเราก็มีพกไว้นิดหน่อยค่ะ คือไม่ได้พกทั้งห่อ โอเค หมดแล้วค่ะ หมดทุกสิ่ง อันนี้ซับในก็ทำเอง คือจริงๆใบนี้ทำเองทนมากดำปีๆแล้ว แต่มันก็อยู่มานานมาก ไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำมันจะใช้ได้นานแล้วทนขนาดนี้ โอเค หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามีอะไรบอกแล้วเนาะ จริงๆแล้วมันเยอะเกินไปสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งจะหิ้วนะ มันหนักมากเลย แต่ว่าจุ๊บคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตอะฉันก็หิ้วไปทุกที่อะซึ่งแบบมันหนักจริงๆ ถ้าเกิดใครคิดว่ามันมากเกินไปก็เอาบางอย่างออกก็ดีนะคะ เพราะว่าไหล่มันจะเจ็บอย่างเงี้ย <laughs> บางทีแฟนสงสารนะมาช่วยหิ้วไหมบางทีเราก็เกรงใจแล้วว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราหิ้วเองก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบไหล่เราเป็นรอยฉันจะเห็นคุณเป็นรอยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่รู้ว่าเอาออกไม่ได้มันจำเป็นอะ อ๋อหมดแล้วแต่สำหรับกระเป๋าใบนี้ถ้าใครสงสัยนะคะ มันไม่มีซิปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปแนวที่มีคนเยอะแล้วกลัวมิจฉาชีพแนะนำให้ใส่ตะขอมันเอาไว้ค่ะ มันจะมีตะขอมันติดเอาไว้นิดนึงสมมติทำวิธีนี้แล้วก็พับเข้าไปอะค่ะ ปึ๊บ พับเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็รูดกรึบ สองข้าง มันก็จะใบเล็กลงแล้วมันก็จะแบบย่นระยะพื้นที่คนที่จะมาล้วงกระเป๋าตังค์มันก็จะยากนิดนึงเนี่ยค่ะแล้วก็จะหนีบเอาไว้ด้านหน้า ประหนึ่งมีของมีค่าแต่จริงๆแล้วมัน <laughs> ไม่ได้มีอะไรที่เห็นก็ไม่ได้มีอะไรมีค่าอีกชิ้นหนึ่งที่มักจะใส่ในกระเป๋าคือหนังสือค่ะถ้าเกิดอ่านหนังสืออะไรอยู่เป็นประจำจะใส่เอาไว้แล้วก็แท็บเล็ต คือจะมีสองอย่างซึ่งสองอย่างนี้ก็หนักมากทีเดียว <laughs> มีหนังสือและมีแท็บเล็ตแบบเผื่อไปข้างนอกแล้วแบบต้องการจะเช็คเมลทำนู่นทำนี่หรือว่าอัปเดต Facebook อะไรก็ตามเนี่ยค่ะก็คือจะใช้ตัวนั้นโอเคหมดแล้วค่ะเบื่อกันหรือเปล่าคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะหาเรื่องแปลกๆใหม่ๆมาลองพูดให้ฟังใหม่เนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชมค่ะยังไงก็มีความเห็นอะไรก็บอกกันมาได้นะคะมีอะไรพกอยู่ในกระเป๋าแล้วแบบรู้สึกว่ามันได้ใช้ทุกวันจริงๆมันมีประโยชน์คุณจุ๊บแนะนำมาเลยค่ะเผื่อจุ๊บจะมีอะไรพกเพิ่มหรือว่าควรจะเอาอะไรออกอะไรประมาณนี้ค่ะยังไงบอกมาได้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอให้มีความสุขในการแต่งหน้านะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ